สวัสดีครับมาพบกับพยากรณ์อากาศนะครับวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2567 กันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจากแผนที่อากาศจะเห็นว่าแนวร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ในขณะที่ลมมรสุม ตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาสู่ประเทศไทยครับ ส่งผลทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งนะครับ สำหรับฝนสะสมในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับเราจะเห็นว่า ฝนหนักส่วนใหญ่นะครับก็อยู่ตามขอบของภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ด้านรับลมอย่างเช่นทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกและภาคตะวันออกนะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็คล้ายกันนะครับแต่แนวโน้มฝนก็จะเพิ่มมากกว่าวันนี้นะครับ สำหรับคลื่นลมนะครับในวันนี้ ถ้าเป็นอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับส่วนอันดามันตอนล่าง 1-2 เมตรและขณะที่อ่าวไทยครับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรครับส่วนถ้าต่ำกว่านั้นนะครับก็ 1-2 เมตร ก็ขอให้ชาวเรือใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับ โดยเฉพาะชาวเรือบริเวณอันดามันตอนบนนะครับถ้าเป็นเรือเล็กก็ขอให้งดออกจากฝั่งไปก่อน สำหรับในวันนี้นะครับก็มีประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันนะครับซึ่งก็เป็นฉบับที่ 6 แล้ว เนื่องจากว่าลมมรสุมตกจากเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงครับประกอบกับแนวร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอยู่ในขณะนี้ก็ส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งนะครับ ก็ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับผลกระทบนะครับก็จะมีไปจนถึงวันที่ 26 มิถุนายนนี้นะครับ สำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับในวันนี้ก็จะเน้นทาง ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในขณะพื้นที่อื่นนะครับก็จะเน้นทางภาคตะวันออกอย่างเช่นจังหวัดจันทบุรีและตราดนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะมีแถวแถวระนองและก็พังงานะครับซึ่งพื้นที่เหล่านี้ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนตกหนักธรรมดานะครับก็จะมีฝนตกหนักมากบ้างนะครับอย่างเช่นทางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ก็ขอให้ประชาชนยังต้องเฝ้าติดตามนะครับแล้วก็ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับคลื่นลมนะครับ ในของฝั่งอันดามันก็จะมีคลื่นสูง 2-3 เมตรนะครับก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังกันด้วยนะครับโดยเฉพาะชาวเรือนะครับถ้าเป็นเรือเล็กก็ขอให้งดออกจากฝั่งไปก่อน ต่อไปเรามาดูข้อมูลรายภาคนะครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากได้บางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 30-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ครับ แล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากได้บางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส สำหรับภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สำหรับภาคตะวันออกครับ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 27-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียสครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนใหญ่ก็จะเน้นทางตอนกลางถึงตอนบนของภาค อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักได้บางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส ท่านสามารถติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันได้เป็นประจำทุกวันนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ